สมัยที่คานธียังเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ มีอาจารย์คนหนึ่งซึ่งเขาไม่ค่อยชอบคานธี เพราะว่าเขาเป็นคนเอเชียและยังมีผิวสี จึงมักจะพูดเสียดสีให้คานธีรู้สึกอับอายอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง คานธีได้ไปกินข้าวที่โรงอาหาร และเขาก็ได้เดินไป เพื่อที่จะขอนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับอาจารย์ แต่อาจารย์คนนั้นกลับเอ่ยประโยคขึ้นมาว่า คานธี เธอรู้ใช่ไหม ว่าหงส์กับหมามันกินข้าวด้วยกันไม่ได้นะ คานธีได้ฟังและนิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เขาจึงตอบกลับอาจารย์ไปว่า ได้ครับ งั้นผมจะบินไปกินที่อื่นก็ได้ครับ พูดจบ คานธีก็ถือจานข้าว แล้วลุกไปยังอีกโต๊ะหนึ่งทำให้อาจารย์ท่านนั้นรู้สึกโกรธคานธีเป็นอย่างมาก ที่ตัวเองโดนเปรียบเทียบว่าเป็นหมา เขาจึงคิดวิธีเพื่อที่จะหาทางเอาคืน หลังจากที่โดนคานธีเอาชนะไปในครั้งแรก ในระหว่างที่อยู่ในชั้นเรียน อาจารย์จึงได้ตั้งคำถามกับคานธีต่อหน้าเพื่อนๆคนอื่นในห้อง เพื่อหวังจะให้คานธีตอบไม่ได้ และต้องอับอาย โดยอาจารย์ได้ถามคานธีว่า ถ้าหากมีกล่องอยู่สองใบ กล่องหนึ่งใส่ความรู้เอาไว้ และอีกกล่องใส่ความร่ำรวย เธอจะเลือกกล่องไหน หลังจากที่คานธีได้ฟังคำถามของอาจารย์แล้ว จึงตอบอาจารย์ไปว่า ผมเลือกความร่ำรวยครับ เมื่ออาจารย์ได้ฟังคำตอบแล้ว ก็ยิ้มเย้ยในทันที พร้อมกับพูดว่า ถ้าเป็นอาจารย์จะเลือกกล่องความรู้ เพราะความรู้สามารถช่วยเราสร้างเงินได้ แต่หากร่ำรวยโดยไม่มีความรู้ ทรัพย์สินก็จะหมดไปในไม่ช้า คานธีนั่งนิ่งสักครู่ ก่อนจะตอบอาจารย์กลับไปว่า ใช่ครับ เพราะคนเราต้องอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีอยู่แล้วครับ เมื่ออาจารย์ได้ฟังคำตอบ ก็ยิ่งโกรธและโมโหมากกว่าเดิม หลังจากที่โดนคานธีเอาชนะไปได้ถึงสองครั้ง ระหว่างที่อาจารย์ตรวจข้อสอบ ผลคือคานธีทำถูกหมดทุกข้อ อาจารย์ไม่รู้จะทำยังไง จึงได้เขียนลงในกระดาษคำตอบของคานธีว่า ไอ้งั่ง เมื่อคานธีได้รับกระดาษคำตอบคืน ก็ตกใจกับสิ่งที่อาจารย์คนนั้นทำ เขานั่งคิดสักพัก แล้วก็เดินไปหาอาจารย์พร้อมกับบอกว่า อาจารย์ครับ อาจารย์เซ็นชื่อแล้วแต่ลืมให้คะแนนผมครับ อาจารย์โกรธมากที่โดนบอกว่าเขาชื่อไอ้งั่ง เรื่องราวของคานธีสอนให้เรารู้ว่าการตอบโต้นั้นไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่เราควรใช้ไหวพริบในการเอาคืน ไม่ใช่ใช้กำลัง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจ มิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear